เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึงกับเกม Bloons TD ภาค 6 นะครับผม เอาละในวันนี้เรามาดูว่ามี Challenge อะไรนะครับ Cave Monkey อย่างนั้นเหรอ โอ้ ใช้นินจา tier 5ได้ โอ้ ใช้บูมแมลง tier 5ได้ โอ้ น้ำแข็งก็ tier 5ได้ โอ้โอ้โอ้วิลเลจไม่ให้สายกลางมา แง่ ไอตัวนี้เนี่ยแหละเป็นตัวขัดจริงๆเลยนะ การเงินมี banana farm ให้ นักเวท ด่านนี้น่าจะไปด่าน100ได้แน่ๆ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราทำการเงินได้ดีขนาดไหนด้วยนะ กำลังคิดอยู่ว่าด่านนี้เราควรเน้นอะไร ลองไหมล่ะ เน้นนินจาไหมล่ะ เอานินจาเป็นพระเอก ผมไม่เคยทำมาก่อนเลยนะ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ค่อยผ่านเกณฑ์สักเท่าไหร่ ได้ <laughs> ได้ เอาฮีโร่ไว้ไกลๆครับ ก็ไกลไปไหม ไม่หรอก โอเค ด่านนี้ผมจะให้นินจาได้เฉิดฉายนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะยอมเฉิดฉายด้วยหรือเปล่านะ นั่นอีกเรื่องหนึ่งนะ <laughs> เราตั้งชื่อควินซี่ได้ด้วยเหรอ <laughs> ไม่ต้องหรอก ถ้าจะให้นินจาเป็นตัวเด่น มันก็ต้องใช้คู่กับเจ้าอัลเคมิส ผมว่าเราควรที่จะมีการเงินขึ้นมาบ้าง ถ้าเรามีการเงินขึ้นมา มันก็จะทำให้เราสามารถทำทีมนินจาได้แบบไม่น่าจะติดอะไรสักเท่าไหร่ ได้ ใช้ควินซี่ในช่วงต้นเกมไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเพิ่ม banana farm ขึ้นมาเพื่อเป็นการเงินนะ ตั้งชื่อด่าน Cave Monkey นะ แต่ไม่มีตัว cave ให้เล่น <laughs> มันก็แช่อยู่อย่างนั้นนะ เดี๋ยวผมจะใช้ Banana Farmer นะครับ ด่านนี้ ว่าตรงนี้น่าจะดี เอาลงมาหน่อยดีกว่า ประมาณตรงนี้แหละ จัดไป โอเค ควินซี่ สู้ในช่วงต้นเกมไปก่อน เดี๋ยวการเงินมีแล้วเราจะมาเพิ่มนินจานะครับ อย่างที่บอกด่านนี้เราจะใช้นินจาเป็นตัวหลัก <laughs> แต่เราเคยทำมาแล้วมันไม่ผ่านอย่างแรงอะ แต่ก็ไม่แน่ ครั้งนี้อาจจะผ่านก็ได้ ใครจะรู้จริงไหม ในเมื่อผมก็ไม่รู้ คุณก็ไม่รู้ เรามาลองกันดีกว่า การเงินด่านนี้จะได้ช้ามากเลยนะ เพราะว่า banana farm มันให้สุดแค่ tier 3 สายบนเท่านั้นเอง ก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแอ แต่ก็ มีไว้ก็ดีกว่าไม่มีอะเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเพิ่มจำนวนของ banana farm ขึ้น ตอนนี้ใช้ Quincy แบกไปก่อน ฝากหน่อยนะ Quincy และสังเกตผมจะปรับ Quincy ให้เป็นตี strong ครับ เพราะว่าบลูนที่ตัวแข็งแกร่งขึ้นความเร็วมันจะสูงกว่านิดหน่อย ผมก็เลยให้มันยิง strong ปรับเป็น first ได้แล้ว เดี๋ยวหลุด โอเค Careful อย่างนั้นเหรอ ให้ผมระวังสินะ เขาเตือนผมด้วยนะ ระวัง เร่งความเร็วในการโจมตี แล้วก็อัพ อย่าแล้วมันมาใหม่ หลุดไหม หลุดไหม เขียวน้ำเงิน แดง หมด หมด มันจะมีอีกทีหนึ่งที่มันจะตีได้ใช่ไหม ยิง โอ้โห ไม่ถึงครับ ระยะขาดไปนิดนึงนะ หลุดไปได้เลย เพราะผมกดความสามารถเร็วไปนิดนึง นั่นแหละ ต้องปรับให้มันยิงตัวเร็วไว้ก่อน ให้มันยิงตัวเร็วไว้ก่อนอ่ะ โอ้แต่มันก็ยังหลุดอยู่ดี บ้าบ้า เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อะไรป้องกันเลยอะเราใช้แต่ควินซี่อะยอมแล้วต้องเพิ่ม ผู้ช่วยเขาขึ้นมาหน่อย หลุดแน่ๆเลยครับด่านนี้ แต่ถ้าเราวางนินจาเร็วกว่านี้น่าจะไม่หลุด ไม่เป็นไร ปล่อยหลุดไป ช่างมัน เรายอมรับในสิ่งที่เราทำมาบ้างดีกว่า นิดๆหน่อยๆ คราวนี้เรามีนินจาเพิ่มขึ้นมาแล้ว การหลุดก็น่าจะยากขึ้นนิดนึง นินจาจะเป็นตัวตีไม่ให้หลุด แค่เพิ่มนินจาขึ้นมาการโจมตีก็ดีขึ้นเยอะแล้ว ดีขึ้นจากตอนแรกนะ ซึ่งแบบตอนแรกมันก็ไม่ได้ดีไง สีดำอย่างนั้นเหรอ อ่ะ เพิ่ม banana farm ขึ้นมา โอ้โห ด่านนี้เยอะเหลือเกิน อ่ะนินจาเพิ่มหน่อยนะ เดี๋ยวไม่พัง เดี๋ยวแย่อีก นินจาเป็น Seeking Shuriken ไม่นะ ผมให้ควินซี่ตี strong ด้วยแหละ มันเลยไม่ค่อย work เท่าไหร่ ไม่เป็นไร ช่างมัน ผมปล่อย แต่ตอนนี้นินจาพัฒนา step ขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้ว ก็น่าจะดีขึ้นครับ เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าผมวางมันได้หรือเปล่า วางไม่ได้ banana farm ตัวนี้ เสียดายแย่เลยวาง banana farm ไม่ได้ มันติดครับ จริงๆเราก็มีวิธีนะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราซื้อ banana farm รอบๆไปก่อน โอเค <coughs> เพิ่มการเงิน เดี๋ยวก่อน ควินซี่จะ level up หรือเปล่า ถ้าไม่ up ผมแย่ ผมจะต้อง up เองครับ โดยการ up เขา มาเลย level ไม่ up ครับ ผม up เอง ตามที่ว่า เพราะว่าควินซี่จะตีเป็นระเบิดได้ครับ เหมือนใช้ควินซี่อ่ะเป็นตัวยิง โอเคได้อยู่ เดี๋ยวเจ้านี้ผมขายก่อน วาง banana farm เราค่อยวาง banana Farmer กลับเข้าไปใหม่ โอเค ผมต้องมีการเงินอ่ะ ผมต้องมีอ่ะ ไม่งั้นผมแย่แน่ รอเหล็กมันมาเยอะๆก่อน ผมจะกดบัฟ โอเค สองคนนี้เขาร่วมมือกันได้ดีอยู่ ผมเพิ่มความแข็งแกร่งของนินจาขึ้นไปอีก โอเค banana farm ยังได้อีกใช่ไหม ยังได้อยู่ อย่างที่บอก การเงินเราอัพแค่ช่วงต้นๆเท่านั้นแหละ หลังๆผมไม่มีละ ช่วงแรกเท่านั้นแหละที่ผมจะแบบว่าเน้นเงินขึ้นมาก่อน พอละ สุดท้ายละต้นนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะอัปเกรดให้เป็น tier ที่สูงขึ้น คือเราไม่เพิ่มจำนวนละ เราจะเพิ่มคุณภาพแทน แล้วคุณภาพของการป้องกันล่ะไหวไหม ดูจากรูปแบบตอนนี้ผมว่ายังพอได้อยู่ ไม่ว่าจะเจออะไรก็น่าจะสู้ได้ เพราะฉะนั้น banana farm ขึ้นมา ไหนๆก็อัพแล้วก็อัพ800อีกทีหนึ่ง เยี่ยม คือมันตีพังตัวเป็นอยู่แล้วครับ สิ่งสำคัญคือต้องทำให้นินจาตีเหล็กให้ได้ ซึ่งนั่นก็คือเจ้าอัลเคมิสจะมีผล ต่อเนื่อง หลังจากนี้ครับ ตัวเหล็กอีกแล้วเหรอ ต้อง buff มันหน่อยไม่งั้นมันตีเหล็กยังไม่ได้ปัญหา ของนินจาครับเหล็ก ต้องให้ควินซี่ตีก่อนตอนนี้ ผมลุ้นว่ามันจะตีหมดหรือเปล่านี่แหละ ถ้าไม่หมดเดี๋ยวผมต้องอัปเกรดการป้องกันเพิ่มอ่ะเดี๋ยวด่านนี้เราเพิ่มการป้องกันขึ้นสักนิดหนึ่งวิธีผมก็มีอยู่นะ เดี๋ยวผมเสริม Alchemist เดี๋ยวผมเสริม Alchemist ให้เอาเป็น Alchemist สาย buff ซึ่งตำแหน่งน่าจะยืนตรงนี้ครับ ครอบคลุมจริงๆเลย แค่นั้นแหละจริงๆมีแค่ Alchemist ก็ช่วยได้เหมือนกันนะแค่มีตัวมันอยู่อ่ะ ก็ช่วยได้ แต่คราวนี้น้ำยามาละทำให้สามารถยิงเหล็กเข้าแล้วครับไม่มีปัญหาเรื่องการสู้เหล็ก แต่การสู้เซรามิกยังมีอยู่ เพราะเซรามิกคือ bloon ธรรมดาที่แข็งแกร่งครับ เดี๋ยว banana farm ให้หมดก็พอแล้วจะได้เน้นป้องกันอย่างเดียว แต่จริงใจผมก็ยังอยากแบบได้การเงินเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวด้านนี้ผมกด buff ของควินซี่เอาแทนน่าจะไม่หลุดนานแหละไม่หลุดด่านนี้ให้เล่นถึง70ด่าน แต่เราจะไปให้ได้ถึงด่าน100นะอีกนิดนึงก็จะถึง100อยู่แล้วเวลาเล่นเกมนี้พยายามเก็บให้ได้ด่าน100กันนะเพื่อที่จะฟาร์ม Insta Monkey เข้ามาด้วยนะครับเก็บไว้ใช้ในด่านที่ จำเป็น buff น้ำยาให้เก่งขึ้นครับ ผมเผื่อไว้อะ แล้วพอการเงินดีประมาณนึงก็จะ ไม่มีปัญหาละ ช่วงนี้จะเป็นช่วงด่านที่จะทำให้เงินเราเนี่ยพุ่งกระจุย ด่าน40ไป50เนี่ยแหละช่วงด่านตรงนี้เนี่ยแหละ ใช้โอกาสนี้ให้คุ้มค่าที่สุด โอเคนินจาตีม่วงได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว โอเค banana farm พอแล้วเพราะฉะนั้นเราเน้นการป้องกันครับ เดี๋ยวอันดับแรกเลย ผมว่าเราต้องเพิ่มวิลเลจเข้ามาก่อนเพื่อเพิ่มหาจุดเพิ่ม Attack Speed ครับ ไม่รู้ว่าระยะมันจะถึงหรือเปล่านะแต่ต้องลองดู เพิ่ม Attack Speed ครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาให้เป็นสายให้เงินเพิ่ม แต่ว่าเราต้องเพิ่มการป้องกันโดยการอัพนินจาเป็นอีก tier หนึ่งครับ โจมตีได้ดียิ่งขึ้นไปเร่ง นินจา เดี๋ยวเราจะอัพเอาหาเงิน10,000ครับ อัพอันนี้ให้เป็น Monkey Town นินจาที่ตีจะได้เงินเพิ่มขึ้นด้วย จริงๆแล้วด่านนี้มันไม่ได้จำเป็นเรื่องเงินมากขนาดนั้นน่ะ แต่จำเป็นแค่อย่างเดียวนั่นก็คือเจ้า Alchemist ที่ต้องทำเป็น tier สูง แค่นั้นเลย งั้นเดี๋ยวผมอัพ 3,000 อันนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาเพิ่มนินจากันเถอะ ผมบอกเลยว่าผมใช้เวลาในการวางค่อนข้างนาน เพราะผมต้องการ จำนวนนินจาตรงนี้ที่เยอะที่สุดครับ ผมต้องการสแปมนินจาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพิ่ม โอเค มันครอบคลุมไปจนถึงข้างบน งั้นเกาะตรงกลางตรงนี้แหละ จะเป็นเกาะของ นินจาเขา แล้วมาดูกันทุกคนว่านินจามันเก่งหรือเปล่า แต่ว่ามันได้รับการเสริมจากอัลเคมิสเข้ามา เดี๋ยวมาดู ผมจะเล่นนินจาสายบนเนี่ยแหละ สายขว้างดาวกระจายครับ ที่มีข้อเสียในการต่อสู้กับกรุ๊ปบอลลูนอย่างมาก แต่มาดู ถ้าเขาเก่งขึ้นจากการ buff เขาจะเก่งขึ้นมากขนาดไหน การอัพนินจาเป็น tier 5 ใช้เงิน 35,000 เดี๋ยวเราจะเก็บเงินไปก่อน เพราะว่าการป้องกันช่วงนี้รู้สึกว่าทำได้ รู้สึกว่ายังไม่ได้ติดอะไรกับเรื่องการป้องกัน เราสามารถซื้อนินจา tier 5 ได้เนี่ยตอนนี้ เพราะว่าเรามีเงินละ เฮ้ย กองเซรามิกทำไมสู้ได้แข็งแกร่งจังเลย งั้นเดี๋ยวผมทะลึ่งไปอัพ 60,000 อันนี้ก่อนดีกว่า ทำให้การ buff ติดตลอดกาลครับ ข้อเสียของนินจาในการตีเหล็กก็จะหายไป เดี๋ยวมาดูว่าพอเราตัดเรื่องการสู้กับตัวเหล็กไปเนี่ย นินจาเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหนกันเชียว แล้วมันไม่ได้แค่เสริมให้ตีเหล็กเป็นนะ เขาตีเร็วขึ้น เขาเก่งขึ้น แล้ววิลเลจก็ทำให้ตีเร็วขึ้นเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ได้น้ำยา buff ตลอดกาลละ น้ำยา buff งั้นเดี๋ยวเราจะ เก็บเงินกลับมาใหม่ เพื่อซื้อให้เป็น tier 5ครับ นินจาตัวแรกสุดตรงนี้ พันโซต้องกลายเป็น tier 5ให้ผม 35,000 ถามว่าแพงไหม แพงนิดนิด แต่มันทำลายได้เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่าเป็นเพราะมันได้รับการ buff ของ Alchemist แล้วก็ Village เนี่ยแหละ ทำให้เพิ่ม Attack Speed ไปได้ดียิ่งขึ้นครับ รอ 35,000 เท่านั้นแหละ พอซื้อเสร็จแล้วก็ แล้วแต่ละ แล้วแต่ความแข็งแกร่งของเขาละเนี่ยสู้กรุ๊ปไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนจะหลุดเลยนะแต่ไม่หลุดมันจะมาอีก โอเคผมใช้ความสามารถเพิ่มความเร็วโจมตีของควินซี่ครับเพื่อต่อสู้กับกองเซรามิกนั้นนิดนึงจริงๆมันน่าจะไหวแหละแต่ว่าผมไม่ประมาทดีกว่า ผมได้แล้ว tier 5มาแล้วครับเพราะฉะนั้นเรามาเพิ่มนินจากันได้แล้วเงินทั้งหมดตอนนี้คือ ลงกับนินจาครับ tier นี้เลย tier นี้เลยเป๊ะๆเอาอีก ทุกคนต้องอัดแน่นกันอยู่ตรงนี้ครับ เราจะไม่เหงาเพราะเราจะอยู่ด้วยกัน ผมไม่รู้เลยนะว่าจะวางได้สักกี่ตัว น่าจะได้อีกสักตัวหนึ่งสิ เพราะว่าผมวางพลาดไปนิดนึง วางไม่ได้ละ ถ้าวางไม่ได้แล้วไปวางข้างๆไปอยู่ข้างๆเขาไป โอเคอีกสักตัวหนึ่งได้ไหมได้โอเค โอเค วงของอัลเคมิสยังได้ถึงตรงนี้ครับ โยนลงไปปุ๊บมันแบบบัฟน้ำยาให้ทันทีเลยอะ แต่โซนนี้ล่ะ จริงๆอะถ้าผมแบบเล่นตัวน้ำแข็งนะมันจะวางได้ เอ๊ะผมชนะธรรมดาแล้วแต่จะไปให้ได้ถึงด่าน100ถ้าผมจำไม่ผิดนะจุดวางวิลเลจมันมีจุดตรงนี้ที่วางได้ป่ะมันวางได้ครับแต่ว่า มันไม่ได้รับการบัฟครับห่างจากระยะไปนี้ นิดๆหน่อยๆอ่ะ งั้นไม่เป็นไร แค่นี้ก็แค่นี้ครับ ผมจะวัดนินจาครับ ผมจะไม่ซื้ออะไรเพิ่มตอนนี้ถ้ายังไหวอยู่ถ้าไม่ไหวค่อยซื้อเพิ่มและดูกันครับว่า ทีมนินจาเนี่ย มันจะตอบโจทย์ให้ผมได้สักครั้งหนึ่งในการเล่นได้หรือไม่นะ แต่ดูจากทรงตอนนี้นี่คือผมยังไม่มีปัญหาไงผมยังรู้สึกว่าเขาโอเคอยู่ แต่ไม่รู้ว่าคำว่าโอเคนี้จะอยู่กับเราไปยันจบเกมเลยหรือเปล่า เรามีเงินอยู่ 30,000 ถ้าคิดจะซื้ออะไรป้องกันก็ทำได้สบายๆ นินจา สู้ๆด่าน74โจมตีเข้าไป ทุกคนเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งได้ไหม ผมขออนุญาตวางไว้เฉยๆนะ ขอ speed คูณ1พอกันเอาไว้ก่อน คงไม่แพ้หรอกถ้าผมไม่อยู่อะ มั้งนะ ไม่น่าจะแพ้ครับ มาแล้วครับ เกมยังไม่แพ้ครับ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีครับ มา นั่งลงแล้วก็เร่งความเร็วครับ พอดีไปเข้าห้องน้ำ <laughs> ปวดห้องน้ำกระทันหันนะ ก็ผมเป็นคนที่กินน้ำค่อนข้างเยอะ น้ำเปล่าเนี่ยแหละ กินเยอะมาก แล้วพอเล่นไปด้วยเนี่ย ผมก็ต้องมีสิ่งนี้คอยช่วย แล้วพอกินเยอะๆมันก็บ่อยหน่อย <laughs> เท่านั้นเองอะ โอเค ด่าน 78 ไม่มีปัญหาเมื่อกี้เจอกองเซรามิกหนาๆมาก็ ผ่านได้แบบสบายๆ นี่อาจจะเป็นความหวังก็ได้นะ สิ่งที่ช่วยทำให้นินจาสู้ได้ผมว่าน่าจะเป็นเจ้าอัลชิมิส เนี่ยนะ กองเซรามิกก็สู้ได้สบาย นินจา tier 5ทำ damage เป็นแสน แต่ว่าข้างหน้าก็ไม่น้อยเหมือนกัน เพราะว่าได้ตีก่อนใครเพื่อน ตัวที่อยู่ข้างหลังนี้น่าจะเหงาหน่อย 400 นะครับ นี่แปลว่ามันผ่านมาน้อยมากเลยนะ มันไม่ค่อยมาถึง ผ่านแบบโค้งแรกตรงใกล้ๆนินจานั่นก็คือ พังซะส่วนมากแล้ว ถือว่าดีครับ ผมชอบตัวนี้นะ ที่มันโจมตีได้แบบว่าไกลมากอะ มาแล้วด่าน 80 ใจผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ คิดว่าน่าจะสบาย แล้วก็สบายจริงๆด้วย มีเงินเกือบแสน banana farm ให้ต้นละประมาณ 20,000 คุ้มค่ากับราคาเขามากๆเลย ยิ่งซื้อเร็วเท่าไหร่ยิ่งคุ้มครับ โจมตีเข้าไป บิฟบีนี่ไม่ใช่คู่มือของนินจาเลย นินจาผู้ได้รับ buff แข็งแกร่งเหลือหลายจริงๆ วึบเซรามิกวึบวึบ โจมตีครับ สบายมาก เดี๋ยวดู DDT แต่ผมว่าน่าจะสบายเหมือนกันถ้าเป็น DDT เพราะว่าทุกคนได้รับการ buff ของ Alchemist มาไง มันก็เลยทำให้นินจาเนี่ยสามารถตี DDT ได้แบบสบายใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องความเป็นเหล็กของ DDT เลยครับ มา CMG 2ตัวเหรอ มาด้วยกันอย่างนี้ก็โดนชิ่งไปพังพร้อมๆกันซะเลย แหม ยังอ่อนไปนะ บุกมาแค่เนี้ย เสริมเหล็กแล้วมันจะทำไม เอ้ย ผมว่าด่านที่เป็นปัญหาต้องเป็นด่าน 98 แน่เลย จำนวนมันเยอะมาก น่าจะใช่ น่าจะใช่ ที่เราเอาไว้นะ ถ้าไม่งั้นจริงอ่ะก็ต้องแบบซื้อตัวเพิ่ม เช่นวิสาดอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่อ่ะ ผมอยากเน้นแต่นินจา ด่านเนี้ย ใจมันบอกว่านินจาต้องเฉิดฉายที่สุด อย่างที่บอกทุกคน ผมยังเก็บเงินเอาไว้อยู่นะ ผมไม่ได้ซื้อเขาเพิ่มนะ นี่คือการป้องกันเท่าเดิม แต่ทำได้ดีมาก ป้องกันเท่าเดิม ไม่ได้พัฒนาเพิ่มเลย จำนวนก็ไม่มี อัปเกรดก็ไม่ได้ทำ ค้างไว้อย่างนี้มานานละ เงินได้เยอะมาก ตัวเหล็กไม่มีปัญหาครับ เหมือนไม่ใช่เหล็กครับ บอกแล้วว่า DDT อ่ะ เราสู้ได้สบาย เร็วมากเลยครับ แป๊บเดียว แหม ถ้า DDT อ่ะสบาย แต่ที่มีปัญหาผมว่าน่าจะเป็น จำนวนเยอะๆ และเซรามิกเยอะๆอ่ะ อันนั้นอ่ะ น่าจะตีไม่พอ แต่ก็ไม่แน่ ผมอาจจะดูถูกนินจาอยู่ก็ได้ เขาอาจจะแข็งแกร่งกว่าที่ผมคิดเอาไว้ ก็เป็นได้เหมือนกันครับ มันทำลายบลูนได้เร็วเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ยังเหงาอยู่ดี เฮ้ damage เท่าเดิมแปลว่ามันมาไม่ไกลเลยครับ บลูนมันมาได้แค่นิดเดียวครับ DDT นี่สบายมาก โจมตีวุบแป๊บเดียวพัง มีเงิน 200,000 ครับ ผมคงจะสแปมนินจาได้อีกหลายตัวมากๆเลย ถ้าผมแบบเอาเงินมาใช้อะนะ คงจะเต็มแมปอะครับ แต่ว่าถ้าเขาไม่ไหวเดี๋ยวผมเพิ่มให้ แต่ถ้าไหวผมจะปล่อย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับ ด่านนี้เราผ่านด่าน100แน่ๆละ มันขึ้นอยู่กับว่าผมจะซื้อเพิ่มหรือไม่ซื้อเพิ่มเพื่อ ป้องกันให้ สบายใจมากยิ่งขึ้น แต่ผมอยากลองนะจำนวนนินจาไม่ได้เยอะ ผมพูดเลย ไม่ได้เยอะมาก มันก็สู้ได้ DDT ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าด่านนี้ไม่มีอัลเคมิสมานะครับ เป็นปัญหาแน่นอนครับ นินจาก็นินจาเถอะไม่ไหวหรอก แต่เพราะมันมี มันก็เลยสบายแบบนี้ไงล่ะ เจอซิกเคนชูริเคนครับ โจมตียังไงก็ไม่มีทางพลาด แล้วก็จะชิ่งไปโดนเป้าหมายอื่นเรื่อยๆ ผมชอบที่มันแบบโจมตี ได้ตั้งแต่ไกลๆอ่ะ ด่าน 96 ก็รุ่นน้อง ด่าน 98 เราผ่านมาได้แบบไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ด่าน 97 ก็ ด่านนี้เป็นด่านทดสอบความแข็งแกร่งในการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวๆนะ เพราะมันเป็นเสริมเหล็กไง CMG แบบเสริมเหล็ก โอเค ด่าน 98 ด่านที่ผมกังวล ไหนดู นินจา เขาจะไหวขนาดไหน มันเยอะจริงๆนะ มันเยอะเพราะตัวลูกที่ออกมาจากตัวบลูนใหญ่ๆพวกนี้แหละ ตอนนี้ผมยังไม่เจอปัญหาเท่าไหร่ มันเยอะจริง อ่ะเดี๋ยวดูก่อน ผมลดความเร็วนิดนึง เพราะว่าใช้ความสามารถของควินซี่ช่วย อ่ะใช้ตรงนี้ก็ได้ มันคุ้มที่สุดเลย โอเค ผมพอละ ไหวก็ไหว ไม่ไหวก็แค่เพิ่มนินจาครับ แต่ดูจากทรงแล้วไหวสบายเลย ผมใช้ความสามารถช่วยด้วยแหละ แต่ก็ ไม่ได้ถือว่าเป็นการโกงอะไรนะ มันเป็นความสามารถนิดๆหน่อยๆ อุ้ยสบาย ด่าน100ครับ แบด อ่ะ ทีนี้ลองดูว่าความสามารถในการทำลายบลูนตัวเดียวของเขาเนี่ยจะเก่งมากขนาดไหน ผมเพิ่มควินซี่โจมตีได้เร็วขึ้นอีกนิดนึง อย่าให้เสียชื่อนินจา สบายครับ โอ้โห จบด่านโดยที่ไม่ได้ใช้นินจาเพิ่มไปกว่านี้เลย จะได้รางวัลที่ tier ต่ำมากเลย Insta Monkey Monkey Sub 000 นะ โอ้โห นินจากองนี้นี่ ผมแอบโอเคกับเขานะ เพราะว่าทุกคนจะไม่เก่งขนาดนี้เลยถ้าไม่มี Alchemist buff ครับ ถ้า Alchemist ไม่อยู่ตรงนี้นะ นินจาพวกนี้จะเป็นแบบ ตัวง่อยๆเลยครับ ตีไม่เก่ง ตีเหล็กก็แก๊ง ตีกลุ่มก็ไม่ดี แต่นี่คือบวก Attack Speed ขึ้นมาจนแบบ สบายอะ ฮะ ผมเพิ่งเห็น ให้เล่นสายชิโนบิได้เหรอ อ๋อผมไม่รู้ โอ้โห ผมบอกเลย ถ้ารู้ว่าเล่นชิโนบิได้อย่างนี้นะ ผมจะสแปมนินจาสายชิโนบิ เพิ่มความเร็วในการโจมตีเข้าไปอีก แต่แค่นี้คงไม่จำเป็นแล้วแหละ เราผ่านด่าน100มาแล้ว ผมปลดล็อก ในด่านนี้เรียบร้อยแล้วครับ ปล่อยมันหลุดไป แต่เราไม่อยากคำว่าแพ้ครับ เราจะไม่แพ้ถ้าเราออกมาก่อนครับ ไม่ได้ถือว่าผมแพ้ครับทุกคน แต่จริงๆมันก็คือแพ้แหละ <laughs> แต่ว่าเรามีเงินเหลือตั้งเยอะตั้งแยะ 300,000 ก็เป็นธรรมดานะ ที่ เราจะแพ้ไม่ได้ใช้เงินไปเลย ไม่ได้พัฒนาการเล่นมาเลยแม้แต่นิดนึง ก็ไม่เป็นไร อย่างนี้ผมก็ happy แล้วครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะ ส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมมันซ่านี่ต้องขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับผม